มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
เจ้าปลาว่ายน้ำเก่ง มันไม่มีขา มีหางกับครีบ มันแค่ส่ายตัวไปมา แค่นี้ก็ว่ายน้ำไปข้างหน้าได้ อุ๊ย มีเต่าด้วย เต่ามันมีขา สีดำๆ แล้วหลังมันมันก็มีกระดอง มันใช้ขาเดินแล้วก็ว่ายน้ำ มันเดินช้า เต่ามีขา มีเท้าเล็กๆไว้เดิน มันเดินช้า และมันก็ว่ายน้ำได้ด้วย ไส้เดือนมันไม่มีขา มันใช้หางกระดึบ ไส้เดือนมันตัวยาวๆเหมือนงู คิดว่าไม่มีกระดูก และลักษณะของไส้เดือนก็เหมือนหนอน เวลาไส้เดือนมันจะกระดึบออกไปจากถาด ไส้เดือนมันจะหดตัว แล้วก็ยืดตัว เจ้านกน่าอิจฉาจัง มันมีขาสองขาเดินได้ และมันก็ยังมีปีกบินได้ด้วย เจ๋งอะ นกอะมันมีปีกสองปีก ปากมันแหลม แล้วมันก็มีขาสองขา มันใช้ขาเดิน แล้วมันก็เดินช้า สัตว์ทุกอย่างเคลื่อนที่ไม่เหมือนกัน ยังมีตัวอะไรอีกนะ ที่จะเคลื่อนที่แบบอื่นอีก
นี่คือแผ่นภาพสัตว์ปริศนา และนี่คือโฉมหน้าผู้ที่จะเคลื่อนไหวให้เหมือนกับสัตว์ปริศนาให้เราทายกัน ดูซิว่าจะทายถูกกันหรือเปล่า เอ๊ะ ท่าทางคุ้นๆ เหมือนอะไรนะ ท่าทางแบบนี้กำลังทำอะไรอยู่นะสัตว์ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้กระโดดได้ด้วย ทำไมถึงทำขาแบบนั้นล่ะ
เลื้อยเหมือนงูเลยแต่
เลื้อยเลื้อยมันเลื้อยไปเลื้อยมา
น่าไม่ใช่นะใช่มันเลื้อยไปเลยมา
เลื้อยไปเลื้อยมา ของงู
ของงู
งู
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 งู ของงู
เย้
ปีกมันบินนี่นะ
นี่นะ
ปีกมันบิน
ปีกมันบิน
บินเข้าบินออกด้วยผีเสื้อ
เอาผีเสื้อ
ผีเสื้อ นกมันจะทำแบบนี้ผีเสื้อมันจะทำแบบนี้
เย้
ผีเสื้อ
กบ มันกระโดดมันกระโดด
กบก็ต้องกระโดด
มันเป็นสีขา มันมีสีขาเป็นกบ กบเหรอ ขอดาวกบ กบ
อะไร
กบ
กบ
เย้ ไม่อยากมองอ่ะน่าเกลียดอ่ะ
เออชึบ ปุ๊บปิ๊กปิ๊กปิ๊ก อ๋อคือ
อะไร มันเหมือนกับ ปิดปิดปิดมันเป็นปิด เป้ ห่าน เป็ด เป็ดเย้ อีกแล้วเป็ด ดีใจเย้ เอาไว้
สัตว์แต่ละตัวขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไม่เหมือนกัน แค่เห็นท่าทาง พวกเราก็ทายได้ว่าเป็นตัวอะไร เก่งจังเลย ต่อไปทำท่าตัวอะไรดีเนาะ
ก็ได้ ก็ได้ก็ได้
ดูสิจ้าเด็กๆ สัตว์ต่างๆที่เรารู้จักมันมีการเคลื่อนที่ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ การเคลื่อนที่ของสัตว์แต่ละตัวก็ทำให้เด็กๆจำพวกมันได้ด้วย บางตัวก็เคลื่อนที่คล้ายๆกัน บางตัวก็ช้ากว่า บางตัวก็เร็วกว่า เรามาลองเคลื่อนที่แบบสัตว์ดูบ้างไหม สนุกดีนะ เรื่องสนุกๆแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์